ทำไมต้องเป็นด่านโรงเหล็กอ่ะ ทำไมเจอแต่แม็กมิลันวะ ด่านนี้อีกแล้ว งง ไปไหนกันหมดอ่ะ อยากจุก รู้เรื่องกระเบื้องแตก มีแทงหลังด้วย แทงหลังก็เท่านั้นหรือเปล่า สปรินต์เหรอ เจอเจโรมิโลเฉยเลย เฮ้ยตายยากสวยว่ะ โคตรสวยอะตายยากอะ ไอ้นั่นก็ไม่ต้องปั่น ก็ไปไล่คนอื่นเนี่ย ดีว่ะ อยู่ไว้จ้า ไอ้เดอะไว้อะ มันทำอะไรไม่ได้เลยเว้ย ได้แต่วิ่งไปวิ่งมา เฮ้ย หายไปไหนแวะ โอ้ย เจอรอย เฮ้ยโดดจริงไม่มองหลัง เมื่อกี้ผมตีได้แล้วน่ะ เอ้าวิ่งไปไหนแล้วอ่ะ เอ้า ทำอะไรอ่ะ หญ่หญ่หญ่ ไม้ล้มเต็มไปหมด กูก็เฝ้าดีรออะไรอ่ะ มองไม่เห็นเมื่อกี้ เฮ้ยตายแง่ทันได้ไงอ่ะ โอ้โหเมื่อกี้มันจังหวะนี่เลยนะจังหวะแบบ ปริศนาไง เฮ้ย เมื่อกี้แบบจังหวะเทพเลยอะ แต่ว่า ผม ไอ้นี่ผิดว่ะ ไปข้างบนเลย เสียงอย่างอะ ไปไหนกันหมด ข้างบนเหรอ ทางหลังด้วย เฮ้ยกดผิด ลอรี่ตัวฟรีแล้ว ไม่ได้ปั่น เฮ้ยอีกแล้วผมว่าจะรอให้มันไอ้นี่หน่อยทำไมมันนานจังว่าตายยากอะ อะไรอะ มึงตึงมาตั้งนานมาล้มอย่างนี้ ตึงมาตั้งนานนะไอ้นี่ เสร็จแล้วอ่ะ ในที่สุดเครื่องก็เสร็จ วิ่งโคตรไวอะคนอะทำไมไม่เหมือนตอนเราเล่นเลยวะ แต่เราเล่นแบบกว่ามันใจเนี่ยอยู่บ้านใหญ่อะ อุ้ยไม่โดน ไปไหนกันแล้วอ่ะ ก็อยากจุก <coughs> ได้ มาหาแล้วจ้ะ อยากจูบใช่ไหมเพื่อนได้ อหย่างวะ ทำอะไร <laughs> โอ้โหกระโดดไกลแชมป์กระโดดไกลว่ะวิกเตอร์น้อย แชมป์กระโดดไกลว่ะ ไอแดงมันเป็นนักสู้จริงๆอุ้ย เข้มปัด โคตรเข้มอ่ะ วิกเตอร์คนนี้ วิวกระโดดโคตรไกล กระโดดโคตรไกล ฮึบนี่ไงไอ้แดง <laughs> สนุกว่ะเล่นไอ้แดง แต่ถ้าโดนเตะบ่อยๆก็ไม่หนุกนะ GG GG เลย คนไทยด้วยนะเนี่ย พวกเนี้ย GG เลย ไอ้แดงว่ะ มันมาว่ะ ไอ้แดงอะ เล่นแบบรัดกุมไง <laughs> เนี่ยไอ้เดอะไวท์มันทั้งเกมอ่ะมันโดนไอ้แดงผมเกาะเว้ยมันเลยแต้ม 7,000 เนี่ยเพราะมันไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ยมันแบบไม่ยอมปล่อยไอ้แดงผมอ่ะ เออมันไม่ได้ปั่นไงแล้วผมก็ไล่คนอื่น แต้มมันเลย 7,000 เนี่ยทั้งที่มันตายที่หลังด้วยนะน่ะเออ ทั้งเกมวิ่งเล่นในแมป ผมก็เดินตีเอาดีครับรออะไร <laughs> กูซ้ำเปอร์วิดเลยละกันนะ สัจจะไม่มีในหมู่โจร เพราะผมคือ killer